ENTJ ที่คุ้นเคยกับความสำเร็จ อาจรู้สึกหลงทาง เมื่อสิ่งที่ทำไม่ได้จุดประกายภายในอีกต่อไป เขาอาจถามตัวเองว่า ทั้งหมดนี้ ฉันทำเพื่อใคร และเริ่มไม่แน่ใจว่า ใจของตนอยู่ตรงไหน ถึงจะไปได้ไกลแค่ไหน ถ้าหัวใจไม่ได้รู้สึกอะไร มันยังมีความหมายอยู่ไหม ยินดีต้อนรับสู่ The Quiet Self พื้นที่ที่เราจะได้ฟังเสียงเบาๆ จากข้างในตัวเราเอง คุณพยายามจะรู้สึก แต่ทุกอย่างกลับเงียบและว่างเปล่า บางทีสิ่งที่หัวใจต้องการไม่ใช่แรงกระตุ้นใหม่ แต่คือเสียงเบาๆที่บอกว่า คุณมีสิทธิ์ ที่จะไม่รู้สึกอะไรเลย Type into numbness พื้นที่ปลอดภัยสำหรับหัวใจที่หลงทางอยู่ในความว่างเปล่า และกำลังหาทางกลับบ้าน ENTJ ความสำเร็จที่ไม่ได้เติมอะไรในใจอีกต่อไป บางครั้งช่วงเวลาที่เงียบที่สุดอาจไม่ใช่เวลาว่าง แต่คือเวลาที่เราสูญเสียการเชื่อมโยงกับหัวใจของตัวเอง ENTJ คุณเคยรู้สึกไหม ว่าสิ่งที่เคยทำให้ตื่นเต้น กลับกลายเป็นเพียงกิจวัตรที่ต้องทำให้เสร็จ ชื่อเสียง ผลลัพธ์ หรือคำชมจากคนรอบข้าง เริ่มจืดชืดลง ไม่ได้ปลุกความรู้สึกอะไรในใจอีกแล้ว คุณยังเก่ง ยังทำได้ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ข้างในกลับว่างเปล่าจนน่ากลัว เหมือนไฟที่เคยลุกโชน ใช้พลังจนหมด แต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเคยจุดมันขึ้นมาทำไม เมื่อเราเดินทางไกลมาจนถึงจุดสูงสุดในชีวิต แล้วหันกลับมาถามตัวเองว่า ทั้งหมดนี้ฉันทำเพื่อใคร มันจะไม่ใช่คำถามที่ง่ายเลย และบางครั้ง ความเงียบจากภายใน ก็ตอบอะไรเรากลับมาไม่ได้เลย เพราะเมื่อเราเคยให้ค่าทุกอย่างด้วย ความสำเร็จวันหนึ่ง ความรู้สึกของเราก็อาจหลุดหายไปพร้อมกับมัน ENTJ ขับเคลื่อนด้วยฟังก์ชันหลัก คือ TE Extroverted Thinking ซึ่งให้พลังแห่งการวางแผน บริหาร และขับเคลื่อนให้เกิดผลลัพธ์ พวกเขาเป็นเหมือนผู้นำโดยธรรมชาติ ที่มองเห็นเส้นทางในความยุ่งเหยิง และมักเป็นคนที่คนอื่น หันมาพึ่งพา ในยามที่ทุกอย่างวุ่นวาย แต่ภายใต้แสงสว่างของการทำให้สิ่งที่คิด เกิดขึ้นจริง มีฟังก์ชันรองที่อ่อนโยนกว่า คือ NI Introverted Intuition ที่คอยถามคำถามเชิงลึก มองหาความหมายเบื้องหลังเป้าหมายเหล่านั้น ทั้งหมดนี้เพื่ออะไร เสียงนี้ไม่ได้ต้องการความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่มองหาความหมายที่ซ่อนอยู่ในทุกก้าวที่เดินสำหรับ ENTJ จำนวนมาก พวกเขาเชี่ยวชาญในการเดินทางสู่เป้าหมาย แต่บางครั้งหลงลืมว่าหัวใจของตนเองอยู่ตรงไหน เมื่อข้างในเริ่มไม่รู้สึกอะไร แม้สิ่งที่ทำจะประสบความสำเร็จ พวกเขาอาจเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันยังเป็นตัวฉันอยู่หรือเปล่า หรือแย่ไปกว่านั้น ฉันยังรู้สึกอะไรได้อยู่ไหม ความว่างเปล่าที่เกิดขึ้น ไม่ได้เพราะขาดความสามารถ แต่อาจเป็นเพราะพวกเขากดเสียงข้างในทิ้งไว้ระหว่างทาง เสียงที่ถามว่า ฉันรักสิ่งนี้จริง ๆ หรือแค่ทำเพราะต้องทำให้ดี เมื่อหัวใจเริ่มถูกปิดกั้นด้วยหน้าที่ ความรู้สึกก็เหมือนกระจกที่มีฝุ่นจับ เลือนราง ไม่ชัดเจน และไม่ได้สะท้อนอะไรอีกต่อไป การหลงทางของ ENTJ จึงไม่ใช่ในภาพใหญ่ของชีวิต แต่คือการหลงไปจากความรู้สึกเล็กๆ ที่เคยช่วยบอกเขาว่า อะไรคือสิ่งสำคัญจริง ๆ ในห้องประชุมชั้นบนสุดของตึกระฟ้าแห่งหนึ่ง อิง เธอยืนอยู่หน้า หลายสิบสายตาที่มองมาอย่างชื่นชม โครงการใหญ่ที่เธอเป็นผู้นำประสบความสำเร็จ แผนทุกอย่างถูกเดินตามเวลาเป๊ะ ทีมได้โบนัส เธอได้คำชม และบริษัทได้กำไร แต่ในค่ำคืนนั้น เมื่อเธอกลับมาถึงห้อง หลังจากถอดเสื้อโค้ทและวางกระเป๋าลง เธอหยุดนิ่งอยู่กลางห้องที่แสงไฟนวลตา เธอไม่รู้จะทำอะไรต่อไป ไม่รู้สึกอะไร ไม่ภาคภูมิใจ ไม่ดีใจ ไม่โล่งใจ มีนภายในใจเป็นเพียงพื้นเรียบๆที่เงียบสนิท วันรุ่งขึ้น อิงบอกตัวเองว่า แค่เหนื่อย แต่เมื่อผ่านไปเป็นสัปดาห์ และจากสัปดาห์เป็นเดือน เสียงภายในที่เงียบงัน ก็ยังไม่ได้กลับมา เธอลองหยิบสิ่งที่เคยให้แรงบันดาลใจมาอ่าน แต่ทุกหน้าเหมือนตัวหนังสือที่ไม่มีน้ำหนัก เธอลองไปที่ที่เคยทำให้ใจสั่น แต่กลับรู้สึกเหมือนยืนอยู่ในที่ว่าง แล้วเช้าวันหนึ่ง ขณะนั่งอยู่ในร้านกาแฟเงียบๆ เสียงจากเด็กผู้หญิงโต๊ะข้างๆ ดังขึ้น แม่ หนูอยากทำอันนี้ เพราะมันสนุก คำว่า เพราะมันสนุกเหมือนค้อนเบาๆ เคาะลงที่ใจของเธอ เธอนั่งเงียบไปนาน แล้วกลับมามองชีวิตตัวเองอย่างจริงจัง ครั้งแรกในรอบหลายปี อิงเริ่มถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ มันยังทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตอยู่ไหม และแม้คำตอบยังไม่ชัด แต่การกล้าถามมันเริ่มเปลี่ยนบางอย่างในใจของเธอ คุณเคยทำบางสิ่งได้อย่างยอดเยี่ยม แต่กลับไม่รู้สึกอะไรเลยไหม คุณเคยยืนอยู่ตรงจุดที่ควรจะสำเร็จ แต่กลับรู้สึกเหมือนแค่ผ่านไปอีกวันหนึ่ง บางครั้งเราสร้างเส้นทางขึ้นอย่างงดงาม แต่พอลองมองย้อนกลับไป เรากลับไม่แน่ใจว่า เรามาถึงนี่ทำไม คุณให้ค่าน้ำหนักกับความสามารถ มากจนลืมฟัง ความรู้สึกหรือเปล่า ลองปิดตาสักครู่ แล้วถามใจตัวเองว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ มันยังทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิต หรือเป็นเพียงสิ่งที่ฉันต้องสำเร็จ คุณอาจเหนื่อยโดยไม่รู้ว่า เหนื่อย เฉยชาโดยไม่รู้ว่าใจเริ่มปิด เพราะคุณเคยมั่นคงเมื่อถูกยอมรับ จนเชื่อว่าการหยุดพักคือความพ่ายแพ้ แต่หัวใจไม่ใช่เครื่องจักร มันต้องการการยินดีเล็กๆ ต้องการเสียงหัวเราะที่ไม่มีเป้าหมาย ต้องการพื้นที่เงียบที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไร หากคุณเริ่มรู้สึกว่า อะไรก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกอีก อาจถึงเวลาที่ต้องละมือจากภารกิจชั่วขณะ แล้วถามอย่างอ่อนโยนว่า ฉันยังรักอะไรอยู่บ้าง สิ่งใดที่แค่คิดถึง หัวใจก็กระพือ ไม่ต้องรีบมีคำตอบ แต่ลองยื่นมือไปหาความเงียบด้วยความกล้า คุณอาจพบว่าใต้พลังของความเงียบคือเสียงของคุณ ที่กำลังรอให้คุณกลับมาฟัง บางครั้ง การเติมเต็มหัวใจไม่ได้มาจากความสำเร็จครั้งใหญ่ แต่มาจากช่วงเวลาที่เรากลับมาถามใจอย่างซื่อตรง หากวันนี้คุณรู้สึกว่า ฉันทำได้ทุกอย่าง แต่ไม่รู้สึกอะไรเลย ลองให้ตัวเองได้พักจากคำว่า ต้อง สักครู่ mini challenge สำหรับคุณวันนี้ คือ หยุดเขียนเป้าหมายสักวัน แล้วลองเขียนว่า สิ่งที่ทำให้ใจของฉันอบอุ่นแทน อาจเป็นเพลงบางเพลง กลิ่นกาแฟในตอนเช้า หรือการได้อยู่เงียบๆ โดยไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ ให้รายการเล็กๆนี้ เป็นเครื่องเตือนว่า คุณมีคุณค่า โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย